สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับโฮมสแตทครับวันนี้ก็จะพา มา รีโนเวทนะครับ สวนแก้วมังกรครับหลังจากไปทิ้งร้างไป2ปีนะครับไม่ได้ทำการดูแลนะครับผม นี่ครับหญ้าก็จะขึ้น เยอะนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มทำ รีโนเวทใหม่แล้วนะครับก็คือทำความสะอาดนะครับแล้วก็รื้อฟื้นนะครับฟื้นฟู สวนแก้วมังกรของเรานะครับตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะครับผมเริ่มหันมาใส่ปุ๋ยนะครับพรวนดินนะครับผม อันนี้ก็กำลังขุดคลองไส้ไก่นะครับผมให้น้ำหล่อเลี้ยงนะครับไปเป็น ช่องเป็นช่องไปนะครับผม สังเกตดูนะครับผม ฝั่งที่ยังไม่ได้รับการดูแลนะครับที่ถูกปล่อยร้างนะครับจะไม่มีดอกนะครับ ดูฝั่งที่ได้รับการดูแลนะครับจะมีดอกนะครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่า สวนไหนนะครับที่ปลูกแล้วดูแลนะครับก็จะมีออกดอกออกผลนะครับ ส่วนที่ไม่ดูแลนะครับก็จะเป็นหญ้านะครับดูลักษณะนะครับฝั่งนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับปล่อยทิ้ง เกือบจะตัดทิ้งแล้วนะครับ มีความคิดเล็กๆขึ้นมาก็คือแบบว่ากว่าจะมันจะเกิดมาได้นะครับก็เลย เปลี่ยนใจมารักษามันนะฟื้นฟูนะครับ นี่ครับ สวนที่นี่นะครับขายกิโลกรัมละขั้นต่ำก็30 บาทนะครับผม เริ่มต้นที่30 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีมาชม ตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแก้วมังกรมีอะไร อยากรู้เรื่องไหนก็สอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูเรื่องการใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะครับการให้น้ำอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับนี่ครับกิ่งนะครับ ต่อไปก็จะสามารถทำเป็นกิ่งพันธุ์ได้นะครับ กิ่งพันธุ์ก็กิ่งละ35 บาทนะครับสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับนี่ครับ วันนี้เรามาฟื้นฟูซะหน่อยนะครับหลังจากที่ปล่อยทิ้งร้างไปนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับก็เริ่มออกดอกออกผลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวก็จะรีโนเวทให้มันเต็มสวนนะครับเสร็จทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับผม รอชมนะครับว่าเราจะทำเสร็จ ตอนไหนนะครับแล้วก็ แก้วมังกรจะให้ผลผลิตตอนไหนนะครับก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีมาให้ชมเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ